สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอยู่กันกับเกม Home Sweet Home Online ซึ่งตอนนี้นะครับเกมเนี่ยก็ได้เข้าสู่ซีซั่นที่ สอง อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้เพิ่มระบบที่เรียกว่าหลายคนเรียกร้องกันมาเลยคือระบบแรงค์ครับนี่ ซึ่งแรงค์เนี่ยจะอยู่ในโหมด สี่ วี หนึ่ง หรือกรงวิญญาณเท่านั้นนะครับ นี่เกมจะระดับเข้าไปเลย นี่ นี่นะครับ ซึ่ง โหมดนี้เนี่ยการเลือกตัวละครเซอร์เนี่ยจะไม่สามารถเลือกซ้ำกันได้ แล้วก็ คนที่เล่นโหมดนี้เนี่ยจะได้รับโบนัสพดด้วงเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยครับ นอกจากนี้เนี่ย ของรางวัลดังกล่าวเนี่ยที่ได้จากการไต่แรงเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยครับ นี่เหล็กไหลโปรไฟล์เหล็กไหลพดด้วงโปรไฟล์นี่ คือยิ่งแรงสูงเนี่ยเขาก็จะยิ่งให้รางวัลเยอะขึ้นตามครับ ซึ่งส่วนตัวผมนะ ผมมีความรู้สึกว่าของรางวัลเนี่ยถ้าเปลี่ยนจากหม้อพดด้วงเป็นหม้อละโมบมันจะดีกว่านี้นะ คือแต่ละอันเนี่ยพูดจากใจนะ รู้สึกเหมือนค่อนข้างจะเคี้ยวเคี้ยว คือแบบ ให้มาแค่นี้เองเหรอ แล้วก็เวลาที่ลงแรงได้เนี่ยก็จะมีตามนี้เลยครับตีสี่ถึงหกโมงเที่ยงถึงบ่ายสอง สองทุ่มถึงสี่ทุ่มตามนี้เลยครับ แล้วก็ นอกจากจะเพิ่มระบบแรงเข้ามาเนี่ยก็ได้มีการบัฟตัวละครขึ้นหกตัวด้วยครับ ซึ่งแบ่งเป็นผู้มาเยือนสามและผู้คุมสามซึ่งมีตามนี้เลยครับ เริ่มจากตัวแรกครับธิดา ซึ่งปรับให้จรดนิ้วเนี่ยสามารถสั่งใช้งานกับวัตถุเป้าหมายในระยะห้าเมตรได้ครับ นี่ดูนะ นี่คือปกติแล้วเนี่ย skill ของธิดาเนี่ยมันจะชี้ไปยังกล่องทองก่อนแล้วค่อยชี้ไปยังกล่องแดงครับ แต่ปรับมาใหม่เนี่ยทำให้เราสามารถเลือกใช้ เลือกชี้กล่องได้ตามใจชอบเลย เพียงแต่ว่าในระยะห้าเมตรเนี่ยมันต้องมีกล่องที่เราอยากเปิดเท่านั้นนะครับ ตัวต่อไปครับอ๋องปรับให้ skill บ้าเลือดเนี่ยเพิ่ม damage ขึ้นจาก สิบ เป็น สิบห้า บอกเลยว่าถ้าอ๋องรอบยังท้ายเกมได้เนี่ย และได้บวกผีเนี่ย <laughs> ผมพูดเลยว่าผีคือแบบมีตัวสั่นน่ะ คือเพิ่ม damage แบบว่าเยอะมากนะ อย่างเช่นหวายเนี่ยเพิ่มจาก สิบ เป็น ยี่สิบห้า น้ำมนต์ก็เพิ่มจาก สิบห้า เป็น สามสิบ แล้วถ้าเกิดใช้กับน้ำมนต์ shotgun เนี่ยบอกเลยว่า ถ้าเข้าเต็มๆนะ ทำ damage ได้ตั้ง หกสิบ หน่วยอ่ะ ส่วนประคำก็เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบห้า ข้าวสารเสกก็เพิ่มขึ้นจาก ห้า เป็น ยี่สิบ ประมาณนี้ครับ คือเพิ่ม damage แบบเป็นสายบวกของแท้เลยอะตัวต่อไปครับ ดอน ปรับให้ค่าความทนทานของหวายเนี่ยหรือว่าจำนวนครั้งที่ใช้งานได้เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสองครั้งครับ นั่นหมายความว่าถ้าดอนหยิบหวายหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นหวายสามแต่ถ้าเกิดว่าหยิบหวายสองขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นหวายสี่ ซึ่งถ้า combo กับดวงดีแล้วถ้าเกิดว่าผีไม่เอากันตันมานะ ผมบอกเลย ผีคือแทบไม่ได้วิ่งอ่ะ เนี่ยดูดิหวายสาม บางทีนะ ถ้าเกิดมีหวายสี่ถ้าเกิดบวกกับดวงดีอ่ะเราทำเป็นหวายห้าได้เลยนะ ในส่วนต่อไปครับก็เป็นส่วนของผู้คุมหรือผีครับ เริ่มจาก Heartlocker ปรับให้ตอนที่กรีดเนี่ยเซอร์จะติด slow อยู่ที่ แปดสิบ หกสิบ สี่สิบ ยี่สิบ และ สิบ หน่วยตามลำดับครับ แล้วก็ตอนที่พังประตูหรือว่ารูทิ้งเนี่ยไอพวกสิ่งของในฉากเนี่ย ก็จะติด slow อยู่ที่ ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ แล้วก็ สิบ ครับ แต่ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าปรับอย่างเงี้ยก็เหมือนไม่ได้ปรับนะจริงๆ คือ slow เหมือนไม่ slow เลยจริงๆ ตัวต่อไปครับ หมานินหรือนิลการ ซึ่งถูกปรับ สอง จุดเลยครับ จุดแรกเลยก็คือ เวลาของโหมดไล่ล่าหรือตอนหอนเนี่ยไอโหมดหอนเนี่ย จะเพิ่มขึ้นจาก สิบห้า วิเป็น ยี่สิบ วิครับ และความเร็วตอนวิ่งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากเดิมเพิ่ม แปดสิบ หน่วย ก็เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยครับ เรียกว่า speed เนี่ยเป็นรองนายจันอยู่ สามสิบ หน่วยเลยนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่หมานะถ้าเกิดใช้โหมดหอนเนี่ยก็สามารถพุ่งไกลขึ้นด้วย ก็หมาเนี่ยก็ พอเล่นเก่งขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ในส่วนตัวผมนะ แต่แต่ยังดีกว่า Hard อะ Hard คือแบบปรับเหมือนไม่ปรับอะ อันนี้ก็แบบพอมีผลอยู่บ้าง โดยเฉพาะตอนไอหอนเนี่ยเนี่ยมันอยู่นานขึ้น ห้า วิ ตัวสุดท้ายครับที่มีการปรับก็คือลิกเกอร์ตัวที่ผมชอบเล่นแล้วก็เล่นบ่อยด้วย ซึ่งปรับ สอง จุดเหมือนกัน จุดแรกเลยก็คือ damage การโจมตีปกติเนี่ยจะเพิ่มขึ้น จาก ยี่สิบสี่ หน่วยเป็น ยี่สิบหก หน่วยครับ ซึ่งหมายความว่าลิกเกอร์ตอนนี้เนี่ยตีปกติจะตีเท่าเบลเลยนะ แล้วก็ไอ้น้ำหอมเนี่ยจากเดิมเนี่ยมัน slow เซอร์อยู่ที่ หกสิบ หน่วยใช่ไหมครับ ก็เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบ หน่วยด้วย นี่ และนี่คือบอร์ดคือตั้งท่าแบบถือยันนะ <laughs> นี่แหละครับก็เป็นการปรับ ของ patch season สองนะครับที่เข้ามา เพื่อนๆนะครับ มีจุดไหนที่แบบชอบไม่ชอบ หรือมีความคิดเห็นคอมเมนต์ยังไงก็ พิมพ์พูดคุยได้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ